ใช้ Wi-Fi ฟรีในห้างบิ๊กซีเมืองอุบลได้
อ่าครับก็
ถามว่า
ของเราก็ยังไม่มี
หากว่าในเมืองอุบล
อืม
ห้างขนาดนี้ไม่มี Wi-Fi แล้วที่ไหนในภาคอีสานที่มี Wi-Fi ฟรีให้ใช้ได้ในการจ่ายรายเดือนหรือจ่ายเติมเงินก็แล้วแต่ จะใช้ Wi-Fi ได้ที่ไหน ฮะคำตอบมาครับ
อ่า เท่าที่อ่าคุยกับพนักงานแล้วนะครับ การบริให้การบริการ Wi-Fi ของศูนย์บริการเนี่ยไม่ได้มีทุกสาขา อย่างเช่นที่สาขานี้ไม่มีบริการ อ่า Wi-Fi ของเครือข่ายครับ
ครับครับ
มันเลยไม่สามารถที่จะใช้เชื่อมต่อในการใช้อินเทอร์เน็ตได้ครับ
ครับครับครับ
เพราะฉะนั้นมันต้องอาจจะมีบางศูนย์มีครับ บางศูนย์ไม่มี
ผมผมถามเหตุผลหน่อย
ถามเหตุผลว่า
เมืองใหญ่ขนาดนี้บิ๊กซีใหญ่ขนาดนี้เป็นห้างที่คนเข้าออกขนาดนี้ทำไมถึงไม่มี Wi-Fi ให้ใช้
อ่า ท่านอ่าพนักงานครับเชิญครับ เชิญมาอธิบาย อธิบายอีกครั้งหนึ่งครับให้เขาให้เขาฟัง
อธิบายว่าอะไร
อ่าเขาบอกว่าทำไมไม่มีบริการบิ๊กซีบิ๊กซีทำไมไม่มีบริการอ่าพูดเลยครับ เอาเลย
มันมันเป็นเรื่องของ มันเป็นเรื่องของการใช้งานส่วนใหญ่ทุกวันนี้เขามีเน็ตหมด
อืม
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นหนูไม่อนุญาตให้ถ่ายหน้า
ถ่ายได้ฮะคุณ
ถ่ายไม่ได้ค่ะ
เป็นกฎหมายข้อไหนที่หายถ่ายไม่ได้
มีค่ะมีมีค่ะ
เป็นกฎหมายข้อไหนที่หายไม่ได้ผมมาใช้บริการ
มีค่ะ
บอกไปเลยว่านโยบายบริษัทไม่มี
ผมมาใช้บริการเสียเงินให้คุณทุกเดือน
นโยบายบริษัทไม่มี
ฟังก่อน
ครับเอามือลงเอามือลง
ไม่ได้ค่ะ
ฟังเขาไม่ถ้าไม่อนุญาตก็คือไม่อนุญาตเนาะ
หนูสามารถแจ้งความและฟ้องได้ค่ะหนูไม่อนุญาตให้ถ่ายหน้าค่ะ
ไม่ได้แจ้งความก็แจ้งไป
อ่า
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ผมจะล็อกผมก็ล็อกเลยถ้าจะล็อก
แกแก คงหลายจะชั่วโมงนึงแล้วนะ
อ่าเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
งั้นเอาออกมาออกมาออกมา
ได้เข้าใจ
ออกมาออกมาออกมา
นั่นแหละครับคือมันไม่ได้มีอ่ะไม่มี
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อ่าไม่มีบริการ
พอแล้วครับตำรวจถ้าหากว่าตำรวจใช้ใช้ใช้แก้ปัญหา
ผมทำ
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ไม่พอใจคุณนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งอ่าพูดมา
ครับผม คือขนาดห้างใหญ่ขนาดนี้นะผมบอกว่าตรงครั้งแรก
อ่า
ผมชำระเงินโดยการ
น้องชายเราก็ไม่ไปพี่
จ่ายทางแอป
อ่าชำระชำระเงินนี่ชำระคือค่าอะไรครับ
อันนี้คือรอบที่สองที่แกมาโวยวาย
ค่าบริการ
ค่าบริการ
ค่าบริการใช้ใช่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 
อ่าใช่ ก็ใช้ก็ใช้บริการสิครับที่จ่ายเงินไปทุกเดือนก็ใช้สิครับ
ไม่ใช่คุณยังไม่ฟังปัญหาผมเลย
อ่าปัญหาว่า
ผมจ่ายเงินเข้าไปที่แอปนะ
เข้าใจครับแล้ว
เป็นการจ่ายทางอิเล็กทรอนิกส์
ครับเข้าใจครับแล้วยังไงต่อ
คิดค่าบริการผม
อ่า
มีด้วยเหรอการจ่ายเงินแล้วคิดค่าบริการถามหน่อยเคยเจอหรือเปล่า
จ่ายเงินก็ต้องจ่ายเงินก็ต้องคิดค่าบริการสิครับใช้งานก็ต้องใช้ค่าบริการ
อ้าว มีด้วยเหรอจ่ายเงินแล้วคิดค่าบริการผมถามหน่อยจ่ายเงินมีคิดค่าบริการเหรอมีหน่อยมีไหมจ่ายเงินต้องคิดค่าบริการ มีที่ไหนคุณไปเอาข้อมูลข้อมูลมาให้แม่นอย่ามา
เดี๋ยวบริการบริการอะไรคุณสมัครอินเทอร์เน็ตของเขาใช่ไหม
ไม่ใช่
คุณจะใช้อะไร
คุณผมไม่ใช่มาเติมเงิน
อ่าแล้วจะทำไง
ผมจ่ายรายเดือนครบเดือนผมก็ชำระบิลไปตาม
อ่า
การแจ้ง
คือตอนนี้ปัญหาคือจะจะใช้อะไรครับจะทำอะไร
ผมถือว่าคุณแก้ปัญหาให้ผมไม่ได
ผมแก้ไม่ได้อยู่แล้วผมไม่ใช่พนักงานของดีแท็ผมเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจในเครื่องแบบนี้มองไม่ออกหรอครับผมเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ
้ ตำรวจแล้วทำอะไรได้
ก็ทำอะไรไม่ได้ผมก็เลยมาอธิบายให้ฟังว่าตรงนี้ไม่มีเราเตอร์ของ Wi-Fi เพราะฉะนั้น
ก็นั่นแหละ
คุณจะมาขอใช้ Wi-Fi ฟรีที่นี่ของศูนย์ ดี แท็ ไม่ได้ครับเพราะเขาไม่มีให้บริการ
เอาอย่างนี้